ข้าขอนบชนกคุณ ชนนีเป็นเค้ามูล ผู้กอบนุกูลพูน ผดุงจวบเจริญวัย ฟูมฟักทะนุถนอม บ่บำราดนิราไกร แสนยากเท่าไรไร บ่คิดยากลำบากกาย ตรากทนระคนทุกข์ ถนอมเลี้ยงฤดูวาย ปกป้องซึ่งอันตราย จนได้รอดเป็นกายา เปรียบหนักชนกคุณ ชนนีคือภูผา ใหญ่พื้นพสุนธรา ก็บ่เทียบบ่เทียมทัน เหลือที่จะแทนทศ จะสนองคุณานันต์ แท้บูชในอัน อุดมเลิศประเสริฐคุณ
เป็นเด็กดี เชื่อฟังพ่อแม่นะครับ